หลังจากนักมวยนะครับเป็นมวยหญิงกับมวยชายขอเสียงปรบมือผู้เชี่ยวชาญให้กับรีนะแก่นนรสิงห์ครับ โอ้
เห็นแล้วนะ
สุดยอดป๋า
เห็นแล้วนะอยู่ในจอที่อยู่ในโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วนะหลายร้อยหลายล้านวิวนะนะเห็นนะ
ครับ มาแล้วครับสิงโตน้อยลูกพ่อโจโฉจากบ้านคำในช่วงนี้นะครับกับผมให้ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการสุรกิจขันธวิชัย ประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอไชยวาน ได้เกียรติขึ้นสู่เวทีเพื่อดำเนินการพิธีการเปิด
อ่าไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรเพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ดีหญิงกับชายนั่งต่อยกันก็ไม่เป็นไรไม่มีการตัดสินพิธีกรบนเวทีเชิญครับ อ่าหัวถึงก็เชื่อก็ได้ถึง อ่าคนเชื่อก็ได้หัวถึง พวกมาดามวยสดไม่เหมือนมวยทีวี
สำคัญสำคัญ อย่างคู่นี้ครับพี่น้องครับเราเห็นว่าน้องรีนะที่อยู่ใน YouTube นี่นะครับที่โด่งดังกันทั่วโลกนะครับมาที่หนองแวงเราแล้วขอเสียงปรบมือเลยครับ บ้านอะไรนะลูกน้องหัน เอา คำหล่อทั่วสันเนี่ย <laughs> ครับพอดีมาเจอมาเจอคู่ชก ที่โด่งดังใน ยูทูบในระดับประเทศหลงทางเลยนักมวยเราหลงทางเลยบอกว่าเมื่อสักครู่น้องหานกองเชียร์บอกว่าบ้านคำเลาะทั่วบ้านคำเลาะทั่วสันครับก็ขออนุญาตให้สนุกสนานกันเนื่องในบุญประเพณีของพวกเราสจธนวัฒน์ขันธวิชัยท่านนายกโกมลพินิจมนตรี สุกิจจาจิตรักษาครับ นี่เป็นคนที่ มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลอยู่กับพี่น้องของพวกเรานี่อย่างมีความสุขครับก็ถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดี
อำเภออำเภอชัยวาน ท่านคณะผู้บริหารท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายสุเทพสม
ทางคณะ พี่น้องเราอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็น
หมดแล้วนะเสร็จแล้วนะอ่าตีมวยมานักมวยไหว้ครู อ่าเรียกมาไหว้ครูนะมาร่วมแรงร่วมใจกันเถิดช่วยชูเชิดมวยไทยให้พยองมาไกลในแผ่นดินด้วยสองมือสองเท้าคืออาวุธ วิเศษสุดกว่าใครในโลกสิ้นชื่อมวยไทยนั้นเพียงผู้คนได้ย่นดินสยบสิ้นร้วนยำเกรงเพลงมวยไทยมาดูคู่พิธีเปิดเป็นทางการคู่นี้ สุรกิจท่านบอกว่าเป็นเวทีประวัติศาสตร์ให้นักมวยหญิงต่อยมวยชาย ก็ขอขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านนะที่มีโอกาสได้มาร่วมด้วยช่วยกันในงานกุศล สำหรับปีนี้ วันนี้ก็ถือว่าเอาสามยกนะ กรรมการคัดละลา สองจุดสอง นะโอเคนะฮะมาแพ้ชนะนั้นจบลงยังไงมาดูมวยหญิงต่อยอ่อนช้อย เปรียบเสมือนวิหกน้อยเหินเวหาคราวเสียงปี่เสียงกลองลำมานาแต่กายาแข็งแกร่งดุจโลกัน บนเเวทีไม่มีคำว่าเพื่อนไม่ใช้เชิญคำนินทาว่าพยองใช้ผืนเวทีของเทศบาลหนองแวงแก้มหอมแห่งนี้แหละเป็นที่ประลองเรื่องนี้พี่กับน้องจะไม่มีในตำรา <laughs> นะครับคุณแม่ครับ เมืองญี่ปุ่นนะฮะ ถือว่า เมื่อก่อนนี้คุณพ่ออาจารย์บุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทย สมัยเป็นหนุ่มนั้นได้ไปต่อยมวยที่ประเทศ ญี่ปุ่นนะ ก็ได้คู่รักคู่สมมา มีลูกทั้งหมดก็สองคนลีนะกับพี่กับน้องฮะท่านเห็นอยู่ใน ยูทูบ นั่นแหละนี่ฮะบอกไว้ก่อนนะหลายครั้งนะไม่มีคู่จำเป็นจะต้องต่อยชายนะ มาสามยกนั้นจบลงอย่างไรจริงหรือไม่จริงใช่หรือไม่ใช่มาพิสูจน์กันดู แดงเลยมา ต่อยสองยกนะ เป็นการโชว์นะ ไม่มีการตัดสินก็ถือว่าเป็นเป็นรายการโชว์ถือว่าอยู่ในรายการเราไม่ค่อยได้เห็นนะมวยหญิงกับมวยชายนั้นก็ถือว่าวันนี้อ่า อ่าเป็นเราต้องคัดขั้นตอนนะเลมาแก้วนะสิงห์มวยไทยแดง สิงห์น้อยลูกพ่อโจโฉอ่าอ่าจบลงในปีใหม่ไม่โย่ อาวางแข้งแล้วมา อ่าสิงห์น้อยเห็นนะ อ่าครับโอเคนะอ่าอยู่ในประชุมรายการนั้นอ่าเราให้ทีมงานของดาบรันสารคามเป็นตัวอย่างตัวเยือนนะวันนี้อ่าเพชรบุญชูก็มาเราจะให้โชว์ตัวแล้วนะอ่าเลยมาต่อแล้วหนึ่งสองมา วางแข้งสวนกันมาดาวสนุกแล้วสิงห์น้อยว่าไงเดินสู่เข้าหาอ้าวเอาละอ่าสนุกแล้วท่านผู้ชมนะสิงห์น้อยอ่ามาหญิงกับชายไม่เป็นไรมีอาวุธคล้ายกันอ่าหมายมากกว่าตามมาทีมสกัดมาหรือมาอาแทนไทยสิงห์น้อย เอาละ ตามมา ไปหาใช่ไหมลูกไม้ลงให้ไกลต้น แต่ดอกสะแบงนั้นโดนไกลนะท่านประธานอ่ามาแล้วสิงห์น้อยสื่อเข้ามาหวานแข้งสวนอ่าหรือมาก็โต้เหมือนกันอ่าถอยแล้วมาเป็นมาสิงห์น้อยเดินเข้าหาอ่าแต่เปรียบฮะอ่าแล้วหนึ่งสองทางเลยนะ มาสิงห์น้อย สืบเข้าอย่างสามคนก็มาวางด้วยแข้งขวาอะไรยกกำลังแล้วหรือมาทำไรล็อกดันมา ล็อกนึงมา เอาละได้คนละ มาสินักมวยนะคุณสังวรนะบนเวทีนั้นความเจ็บปวดรวดร้าวสิงห์ก็มามันของท่านผู้ชมมาหนึ่งสองก็ทำไรมาสิงห์น้อยเดินมาทีมสกัดไว้หมอก็ถือว่าเราเป็นพิธีผู้โชว์รายการนะไม่เหลือ อ่าเราต้องให้เกียรตินะฮะ อ่า อ๋อ ทีมงานจากจังหวัดสกลนคร น้องเมย์วันนี้มีโอกาสมาว่างลวดลายให้ท่านได้ชมนะบนเวทีแห่งนี้แหละหลายเวทีหลายสถานเหมือนกันที่ไปนะ วันนี้ปีนี้โตแล้วล่ะมาอันที่สองมา โชว์อย่างไรต่อยให้สนุกเลยลูกชมได้ด้วยหญิงและต่อยชายได้นะแก่นนรสิงห์มวยไทยสมัยไปดังก้องอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะ แชมป์เอ็มเป็นตำรวจนะมาอันที่สองยกสุดท้ายแล้วลูกนะ สองจุดสองนะกรรมการ บอกบอกก้อยบอกว่ามา เอาว่ารูปร่างสัดส่วนนั้นคนละอย่างเลย เอาละเดี๋ยวสับแล้วสิงห์น้อยเดินมา มาวางในแทงสวนเหมือนกันโดทีมา หรือมา เอาละแม่ หรือแม่ ได้เป็นมวยด้วยหรือมา มาเสือเบียดเข้าหาหรือมาหรือมาเอาละมา ได้อีกแล้ว สนุกสนุก มามา อันที่สองอันสุดท้าย มา สุภาชัย อ่าลูกนี้ อานุบาลไปไม่ทันแล้วอ่าลิมาสู้อย่างไรล็อกมา เอาละเชือกไม่จับไปเอาลิมาก็โต้ตอบเหมือนกันเอาละหนึ่งสองล็อกมาไอ้เจ้ามา โอ้ หมดอันสุดท้าย การดูชนะสองเสียงปรบมือหน่อยเลย สู้ได้อย่างไรเนาะ มวยหญิงนะ